ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับป้านิดอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับฮานอยวันที่ 6 เดือน 11 ตารางจับในตัวเลขวันนี้ที่เก็บสถิติมาให้นะคะ นี่คือตารางเนาะ เลขเด่นของเราก็จะมีเลข 8 เลข 3 เลข 9 เลข 7 เลข 4 แล้วก็เลข 1 ป้าจับคู่เด่นมาให้ แต่ถ้าใครไม่ชอบใจก็เอาตัวเลขในตารางไปจับเองได้เลยนะ ส่วนคู่เด่นที่ป้าจับให้วันนี้มี 97 38 34 17 68 แล้วก็ 37 พูด 37 สองรอบหรือเปล่านะ คงไม่ใช่ <laughs> เอาต่อไปก็จะเป็นจับ 3 ตัวมาให้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะจ๊ะ จากการเก็บสถิติของป้านะ 3 ตัววันนี้ป้าจัดมาให้ 4 ชุดนะคะ สำหรับฮานอย ก็จะมี 394 913 814 489 ฝากตัวเลขนี้เอาไปเล่น เอาไปคิด เอาไปลองดูว่ามันจะเข้าหรือยังเดินดีอยู่ต่อเนื่องหรือเปล่า เพราะเมื่อวานตารางที่ป้าให้ แต่ป้าลงเฉพาะในช็อตนะคะ เมื่อวานนี้ เข้านะคะ ตารางป้าเข้าทุกนอยเลยนะคะ แต่อยู่ที่ว่าดวงใครจะจับคู่ได้ตัวไหนเนาะ แล้วที่เรามาพบกันวันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ ที่ป้าเคยสัญญาคือว่า ถ้าวันไหนมีลาวพัฒนาเราก็จะมาพบกันทางวิดีโอเพื่อจะได้พูดคุยหรือคอมเมนต์กันมา ส่วนลาวพัฒนาวันนี้ 2 in 1 เลยนะจ๊ะ วันนี้มีทั้งฮานอยทั้งลาวในคลิปเดียวจบเลยนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ตัวเด่นตามนี้เลย สไลด์ไปเห็นเลยนะ เห็นทั้งฮานอยเห็นทั้งลาวไหมเนาะ ลาวพัฒนาจ้ะ แคปหน้าจอได้เลย ตามนี้เลยจ้ะ คงไม่ต้องบอกว่าตัวเลขอะไรเนาะ แคปเอาเลยนะ นี่เลื่อนมาฮานอย เอาให้แคปฮานอยอีกรอบนึง โอเค ซูมไกลๆให้ดูให้เห็นทั้งหมดทั้งลาวทั้งฮานอยเนาะ จ้า โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ